ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ป๊อปคอร์นอร่อยครับที่นี่
ครับยังยัง
ผมชื่อการนะครับ
อ๋อเป็นนักร้อง cover ครับผมชื่อการ
ไปแล้วแต่มึง
ทีมหมอปลาวาฬกับทีมครูแก้วพี่จะเลือกทีมไหนครับ
ถามความรู้สึกที่หลังจากที่ชมภาพยนตร์ไปว่าเป็นยังไงบ้าง
คำหยาบได้ไหม ไปไปแบบเซ็นเซอร์เองนะลาตัว
ครูแก้วกับหมอปลาวาฬเลือกใครคะ
อุ้ยตอบยากจังเลย ได้ choice เดียวใช่ไหม
หากเมื่อสุดท้ายถึงหากสุดใจ บอกกับตัวเองว่าควรตัดใจให้ได้
ดีใจที่ตัวเองเออก็เล่นดีนี่หว่า ค่ะร้องไห้ทั้งเรื่องเลย
เราเป็นครูแก้วเราก็ต้องทีมครูแก้วเราต้องหาคนเยียวยาจิตใจเราเหมือนกันเออเราก็เจ็บแต่เราแบบเราเจ็บแต่เราต้องเก็บ
เลยนะครับผมเพราะว่า อะไรเนี่ย
เออนี่ซัดนะ
ซัดนะ
เอ๊ะตอนนี้เนี่ยมาตอนนี้ซัด
เพราะเจ้าที่ท่าควายปี
เอ๊ะไอ้ตอนนี้ใหญ่เองนะไอ้ซัดในม้าน่ะซัดเนี่ยซัดเอง
สัตว์เอ้ยเขาว่าไอ้
ซัดในม้า
เขาบอกว่าสดไหม
สดไหมเออ
มีเต้มาไทยโจนะนี่ซัดในม้าไอ้ซัดน่ะ
ซัดในม้า
เออนี่ไอ้ซัด
เป็นสัตว์
ซัดไอ้นี่
เป็นสัตว์ไหม
ซัดไอ้
ซัดไอ้
ขาไหมเนี่ย
เอ๊ะไอ้ซัดน่ะไอ้ตอนนี้ไอ้ซัดไอ้ซัดในม้าไอ้
บองพูดไม่รู้เรื่องเลยบอง
เยอะแยะจ่าไหวมันซัดมันซัด
ก็ทนฟังเลย
ซัดในม้าไอ้ยัยยัยยัยวันซัดซัดหรือซัดซัดหรือซัด
ซัดมันซัด
เออซัดหรือซัด
ซัดมันซัด
เจ๊นี่เล่นจะซัดหรือซัดซัดไอ้
ฮะ
ซัดซัด
ถามว่าซดหรือไม่ซดก๋วยเตี๋ยวซดหรือไม่ซด
บอก
หิวหิว
บอกเลยซัดหรือซัด
อะไรเนี่ย ทีมไม่ค่อยงงนี่ก็ไปเลย สวัสดีครับวันนี้จะอยู่กับรายการบักผู้ฮ้าย เรามีภารกิจที่จะไปก็คือไปเปิดโตหนังนะครับผมหนังเรื่องหมอปลาวาฬไปงานวันที่เจ็ดแต่เราไปก่อนวันนี้วันที่ห้า
เราไปถึงพรุ่งนี้ก็วันที่หก
ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับผมเดี๋ยวน่าจะไปถึงกรุงเทพประมาณเช้าหรือสายนะครับผม
กำลังจะตรวจ เอ ที เค เอาเมื่อไหร่เหรอ
ตรวจก็เจอ
ปิดก่อนถ่ายไหมเลย
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการบักผู้ฮ้าย
เท่ไหม
เราจะไปไหนวันนี้
เราจะไปกรุงเทพ
ไปทำไม
เอ้ยไปงาน
ผมแย่ให้มามาแย่
เอาขึ้นแล้วก็แย่ลงอ่ะนะ
รู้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 ผมเพิ่งตรวจไปสามวันที่แล้วเขาเขาต้องแย่ข้างขวาก่อน
อืมใช่ใช่ อุ้ยทำไมไม่หมุนอ่ะ
หมุนแล้ว มือข่อยเบาไงเจ้ามูหูสิโต
คือเย่เขาหน่อยเลย
เอออย่าเข้านิดเดียวนะพี่วิน
ขออีก ขออีก
ห่วยมันก็ตายแล้วเนาะคน
นี่เขาให้แบบหอดดี
ฮะ
เขาให้หอด
บ่
เอาเอาใส่เอง
บ่
เขาให้ถึงอาแก้วเออนี่ของแท้
ยา ยาปัดเฉพาะข่อยบ่ติดตะเกียเนาะข่อยแย่ตำหนิไว้
โดนโดดทีแน่
สปอร์บ่ติด
มันต้องหักเข้าไปแล้วมันจะมีโพรงนึงที่มันจะไม่เจ็บ
เฉพาะตรวจเทียใดก็บ่ติดเนาะ
รอบนี้ติดนี่
ปฏิยังไปหาทุกคนเลยโอเคครับผมกะ ตรวจโควิดก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวกูเองนะครับ
คนรอบข้างไม่เคยไม่เคยตรวจให้ใครเลย เจ็บนะกลัวเหมือนกันตรวจให้น้องน้องไม่กล้าให้กันตรวจให้
ให้น้อง
ฮะพี่ตรวจเป็นไหมนี่
เป็น ร้อยมือ
คนละทาง จริงเหรอพี่
เออมาสิมึงต้องเชื่อใจพี่
ไอ้พี่นั่งพี่
อายุ
เรื่องเรื่องการตรวจไม่ใช่เราเล่น
ไม่แต่พี่ล้อเล่นไง
นี่นี่คือครั้งแรกใช่ไหมครับ
นี่จริงจังครั้งแรกของกูเนี่ยฟัน
เดี๋ยว พี่ก็จับสองมือให้มันดู
เชื่อใจนี่นี่จับเหมือนพวกกันนะ เฮ้ยเพิ่งเอาอย่ากระดิกดิเบาๆก็เนี่ยหนึ่งสองสาม อ่าอีกข้างหนึ่ง
ยกมือยกมือเอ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 อหมุน
หมุนหนึ่ง
บิ้วด้วยบิ้วมันด้วย
แก้มไหน
นั้นแก้วหนึ่งขีดค่ะ
ปลอดภัยนะครับ
แก้มขีดเปิดสามเนาะไลฟ์ก็มูเนาะ
บาส
เป็นบ้าแล้ว
เดี๋ยว
ตอนนี้เราก็ขึ้นรถแล้วตอนนี้เวลาเราจะเดินทางประมาณเที่ยงคืน
กางเกงขาดเข้าเป้าแต่ว่าฉันเงียบเป็นคน
ถึงแล้วตอนนี้ประมาณเจ็ดโมง
ตื่นไปตื่นไป ตื่นไปเออนอนก้นดังก็มูเนาะโคตรดังอ่ะ
ข่อยบ่กวนข่อยบ่กวนพาไปโชว์เนาะ
ไปรับสุดท้าย
นี่ คนขับรถ
คนขับรถคือรับ
ตอนนี้เราก็จะไปที่เมเจอร์รัชโยธินแล้ว
ไปเดี๋ยวไปขึ้นรถกันเลย
นะครับทีมงาน
กูตัวนี้ได้ยกมือไหวกูเลยนะทุกคนนะ I want you ready I want you ready วอเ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 ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เออโยสกุล นี่ดี นี่ดีนี่ดีนี่ดีรถตู้นี่ดีนี่ดีรถตู้เข้าขึ้นทำไม
ออกมาเหมือนแบบมดค่อยๆออกมา
สิบแปดคนอยู่ในรถตู้
ออกไม่หมดหรอก
สาบานมานั่งรถตู้ ไอ้เหี้ยไม่หมดแล้วข้างในไม่มี
ไป คนแรงงานต่างดาว
ตอนนี้ห้องกำลังไปที่พักของนักแสดงเพื่อไปร้อง งานตอนหกโมงเย็นเดี๋ยวไปเซ็ตเตียงไว้ก่อน ผมฝากตัวนี้
เดี๋ยวจะพามาโยนโบลิ่งครับ
สูงสุดกับเบตองอะ โยนแม่มันอย่างนั้นเหมือนกันนะ
โหดร้าย
ตัดออกเลยตัดออกเลย
เขาต้องจะซี่เลย
นี่มันยังมันแนวเขา
โยนไหมเล่นว่าเป็นไหมใส่เอาจอเข้าไป
มันในจ่ออยู่ว่ามันมันดึกใส่กัน
คนผู้ให้หน้าตาบ่ดีรถกะบ่มีโทรศัพท์กะห่างเสื้อกะเก่าเกิดสีละข้างจะแม่นจนคัก เป็นคนผู้ให้จากไผสิเอาผู้แสผู้สาวก็ก็บ่อยาก
ครับผมกับตอนนี้เขาอยู่จุดลงทะเบียนนะครับผมทุกคนกำลังลงทะเบียนเดี๋ยวใกล้จะหมดเวลางานแล้วฝากหนังหมอปลาวาฬนำด้วยครับหนังเรื่องเนี้ยเป็นหนังที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีก <laughs> ว่าได้สายยังเดือดแต่ทุกคนก็เต็มที่กับการทำงานและทุ่มเทให้กับหนังเรื่องนี้นะครับผมจะได้เห็นความแปลกใหม่ของทุกๆคนเลยนะครับผมภาคนี้โดยเฉพาะบักมืดนี่โปรโมทเจ้าของเนาะ บักมืดก็สิบ่ได้เห็นในในรูปเล็กน้อยในรูปที่ spoil แล้วอ่ะโอเคสำนี่แหละ spoil แล้วเนี่ยเรา
ก็ไปเบิ่งเนาะทุกอย่างมัน
ทุกอย่าง
คือการเติบโตของหนัง
แมนแล้วก็บ่ต้องคาดหวังมันวันสิม่วนหรือบ่ม่วนเพราะว่าจังไหนมันก็บ่ม่วน
ไม่ <laughs>
ยาวยาวยาวในระหว่างการที่เรารออ่าที่จะไปหน้างานนะครับผมห้องกับมาพ่อเครื่องเล่น
เกิดมาเคยได้น้ำมันบ่
เกิดมานี่มีน้ำมันได้น้ำข่อยข่อยบ่ได้น้ำมันจะเกียร์
มันจะตักนี่แล้วไปลงนั่นแล้วนั่นมันจะดำลงนี่ ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ตัวเดิมตัวเดิม
รุ้นว่ะ
ลงไหมเนี่ยไม่ลงมันคาแล้วอ่ะอ๋อมันให้แค่กดอยู่
อ้าว
แค่นั้นเลยอ้าว
ซ้อมซ้อมซ้อมไปเอากีดีกว่าโลกีโลกีว่ะโลกี
ไปนิดนึงไปนิดนึงเออเออพอดีอีกนิดเออพอดี
นี่เหรอ
เออ
แน่ใจ
เออ
เอาเลยนะ
เออไม่กดไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหใกล้แล้วโอ้โห
ยังวะ
เอ๊ะขอขอแค่ขอไปไปอีกไปอีกเออไม่รู้อ่ะเอาหัวไปแล้วตัว
ตอนนี้ละ
นิดเดียว
ตู้เสียงงั้นสวัสดีครับผมหลังจากที่เบิ้งหนังแล้วนะครับผมเบิ้งหนังจบแล้วก็ออกจากโรงแล้วคือตอนนี้คนแน่นแฮงเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์คนที่เบิ้งหนังเพิ่งจบไปนะครับผมว่าจะมีความรู้สึกจังไดคนแรก
คนแรก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่
กกค่ะ กุ้งกิ้งค่ะ
อ๋อเป็นนักแสดง
เป็นนักแสดงภาพยนตร์รักหนูไหม
รักหนูไหมนะครับผมหลังจากที่ได้เบิ้งภาพยนตร์แล้วอ่ะมันก็ต้องมีสองตัวเลือกอ่ะเจ้าสิเลือกระหว่างหมอ หรือครู
อ๋ออยู่ทีม
เจ้าสิอยู่ทีมไหน
ทีมทีมครูเพราะว่าความถูกต้องใช่ มันคือความถูกต้องเว้ยที่มันสิ่งเป็นสิ่งที่คนเราต้องมีเว้ย
คือเลือกทีมครู
ใช่สีให้คิดฮอดพอแล้วพอแล้ว เข้าโรงวันที่สิบมีนาคมนี้รับรองว่ามันมีจุดพีคพีคจริงๆอยากให้มาดูค่ะ
ที่หนึ่งเลยคือคอยอะเล่นดีอะ
โอ้ยเล่นดีจริงเฮ้ยเล่นดีจริงเล่นดีจริงของมือ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสิมีแค่สองทีมระหว่างทีมครูกับทีมหมอพี่สิเลือกทีมไหนครับ
บ่เลือกทีมใดค่ะเพราะว่าจะหลอดซัวโพด
เจ้าว่าไอ้ข่อยบ่เราว่าเจ้าหลอดซัวโพดเราบ่เลือกทีมไหนอ่ะเราเราเราไอ้แหละครับ
ไอ้ก็บ่เลือกไผคือกันไอ้สงสารหมอปลาวาฬบักหลอดมันซัว
เขาคือมีแต่คนว่าไอ้ข่อยแท้
ผู้แก้วก็น่าสงสารว่าง่ายๆซะน่าสงสารทั้งสองฝ่าย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ป๊อปคอร์นอร่อยครับที่นี่
ครับยังยังชื่ออะไรครับ
อ่าผมชื่อการนะครับ
อ๋อเป็นนักร้อง cover ครับผมชื่อการ
ไปแล้วแต่มึง
หลังจากที่เบื้องหนังแล้วมันมีอยู่สองทีมที่ให้เลือกระหว่างทีมหมอปลาวาฬกับทีมกูเจ้าสิเลือกทีมอย่างเพราะอีหยัง
เลือกทั้งสองได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ อ่าผมยังไงก็ต้องเลือกครูแก้วครับเพราะยังไงความถูกต้องมันก็มามามากกว่ากิเลสอยู่แล้วอ่ะถ้าพูดถึงความถูกต้องนะครับผมเพราะว่ายังไงคนที่อยู่กับเราตั้งแต่เริ่มต้นอยู่กับเราตั้งแต่แรกนะครับอยู่กับเราตั้งแต่เรายังไม่มีอะไรบุคคลคนนั้นแหละครับที่จะอยู่กับเราแล้วเขาจะ
ไม่คือเดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยว
กูกำลังจะจบประโยคให้มัน
เดี๋ยวพูดถึงใคร
ฮะ
พูดถึงใคร
เออพูดถึงกูนี่แหละไม่ใช่พูดถึงในเรื่อง
อ่าอ่าโอเคโอเค
พูดถึงในเรื่องก็เนี่ยแหละครับถ้าบอกความถูกต้องยังไงเราก็ต้องยึดมันไว้ก่อนผมคิดว่าน่าจะโดนใจคนที่เจ้าชู้และกำลังรู้สึกว่าต้องเลือกใครสักคนหนึ่งอยากให้มาดูหนังเรื่องนี้แล้วคุณจะเห็นคุณค่าของความรักมากขึ้นครับ
เฮ้ยโคตรหล่ออ่ะ เฮ้ยเจ้าก็สูงไหน
เอาไอ้กินต้นตาลกัน
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับแนะนำตัวนะครับไอ้
อ่าผมเชฟกระปอมจาก MasterChef Thailand ซีซั่นสองและ MasterChef Thailand All Star นะครับผม
นี่
เชฟกระปอมมันเท่าเนี่ยล่ะ
เคยไปกินอาหารอยู่ครับอร่อยอร่อยอร่อยผมมีคำถามระหว่างทีมหมอปลาวาฬกับทีมครูแก้วไอ้สิเลือกทีมไหนเพราะอะไร
โอ้ยมันก็แต่เละตนทั้งสองคนเลยแบบเขาเลือกบ่ได้อีหลี
แต่ถ้าแบบต้องเลือกจริงๆคนเดียว
ก็ก็เลือกครูแก้วซะ
เลือกครูแก้ว
เพราะคนมาก่อนคนมาก่อนนี่สำคัญสำคัญคนมาก่อนเนี่ยคนมาที่หลังก็ต้องเข้าแถวนะประมาณนี้ก็ต้องเข้าใจ
ครับผมขอบคุณครับไปขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
โอเคสวัสดีครับผมโค้ชนาย
มันมีแค่สองทีมระหว่างทีมหมอปลาวาฬกับทีมครูแก้วพี่จะเลือกทีมไหนครับ
ผมเลือกหมอปลาวาฬครับ
เพราะอะไรครับพี่
ผมชอบผมไม่ชอบครูครับผมชอบหมอครับใช่ครับสมัยเรียนก็ไม่ไปหาครูไปหาแต่หมอ
ไปหาแต่หมอคือมันไม่ใช่แนวทางเลย
อ่าใช่ครับไม่ใช่แนวทางเลยชอบมากเลยครับแต่จริงๆเราก็เชียร์เชียร์หมอแต่ก็ออกครูไม่เป็นไรครับผม
ไม่เป็นไร
สิบมีนานี้ก็อย่าลืมเข้ามาดูนะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวพวกเราครับทำหนังที่ออกดีมากโอเคครับขอบคุณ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 ครับ
สวัสดีครับชื่อเพียวลิพายครับผมอืม
<laughs>
เฮ้ยมัน
มันติดมันติด
อ๋อมันติด
มันติดเออมันติดมันติดหนังมันดีมากนะครับผมเพราะว่ามีครบทุกรสเลยเศร้าเสียใจตลกคือแบบเหมือนกับว่าเอามาเพื่อคั่นไม่ให้มันไม่ให้มันจืดไปเป็นหนังโอเคเลยครับผมกลมกล่อมใส่ผงนัวไปเลย
เลือกได้แค่ทีมเดียวแค่นั้นระหว่างทีมหมอปลาวาฬกับทีมครูแก้วพี่จะเลือกทีมไหนครับเพราะอะไร
ครูแก้วครับชอบครูแก้วมาตั้งแต่โดนแล้วตั้งแต่แรกแล้วพูดไม่ถูก <laughs> อย่าลืมนะฮะเข้ามาดูกันเยอะๆเราจะได้รู้ว่าจ่ารอดเนี่ยอยู่ทีมไหน
ที่แรกเนาะเขาไปเบิ้งในที่แรกก็คิดว่าเออมันจะไม่มีอะไรเยอะแต่พอว่าเขาเขาไปนั่งเบิ้งแล้วปุ๊บมันพีกอะจากที่เขาคิดไปอีกแบบนึงแต่มันเป็นอีกแบบนึงพอได้เบิ้งแล้วแบบน้ำตาไหลน้ำเลยอะ
ถ้าให้เลือกระหว่างครูแก้วกับหมอปลาวาฬเลือกใครคะ
อุ้ยตอบยากจังเลยได้ช้อยเดียวใช่ไหมน่าจะเลือกหมอนะสงสารหมอน่ะเออรีตนหมอ
คือคือในเรื่องชอบคนนี้มากคนนี้หล่อ
ไม่มีในช้อยนะคะถามความรู้สึกที่หลังจากที่ชมภาพยนตร์ไปว่าเป็นยังไงบ้าง
คำหยาบได้ไหม
ได้เลย
ไปไปแบบเซนเซอร์เองนะ สัตว์ตัว
อันนี้ให้ใครคะ
จะรอด ใจจะรอด
รู้สึกทุกคนดูโตขึ้นมากเลย ทุกคนดู character ก็รู้สึกว่าเออเขาโตกันมากก็เก่งเก่งกันขึ้นมากเลยประทับใจประทับใจประทับใจ
ครับผม
ค่ะ
แล้วถ้าให้เลือกระหว่างครูแก้วกับหมอปลาวาฬเลือกทีมไหนคะ
ครูแก้วหรือเปล่า มันต้องความถูกต้องเท่านั้นอุ้ย spoil หรือว่าคนเรามันต้องรู้จักคำว่าแบบพอดีและความรับผิดชอบแล้วก็พอใจในปัจจุบันที่เรามีมากกว่า อันนี้ไม่ได้ spoil นะคะติดตามด้วยไปดูเอง
แล้วเลือกใครคะ
เลือกจะรอดค่ะ เอาไม่ได้เหรอก็เลือกครูแก้วเขาเคยมีสถานการณ์แบบนี้แล้วเหมือนเห็นชีวิตตัวเองเป็นครูแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเมาไม่ก่อนมันแอบน้ำตาไหลตลอด
แอบน้ำตาไหลมันเหมือนมากเลยคิดว่าเหมือนตัวเองเป็นครูแก้วเลย ฝากมาดูเรื่องหมอปลาวาฬด้วยนะคะก็รู้สึก character โตขึ้นแล้วก็เรื่องค่อนข้างที่จะต่างเพราะว่าก่อนหน้านี้ไทบ้านก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าซื้อตลกหกฮาอะไรเงี้ยก็จะมี emotional เข้ามามากกว่าค่อนข้างน่าสนใจ
ครูแก้วสวยมากค่ะ
เฮ้ยดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมอ่ารู้สึกไงบ้างหลังจากที่
ชมภาพยนตร์
ชมภาพยนตร์เสร็จ
จะบอกว่าจะบอกว่าจะบอกว่า
บอกเลย
บอกเลย
จะบอกว่าหนังมันเป็นหนังที่อบอุ่นเนาะแล้วก็มันเจ็บอยู่ข้างในอ่ะเออแล้วยิ่งยิ่งตอนที่เพลงมานะโอ้โหน้ำตาจะไหลสงสารหมอปลาวาฬแต่ก็สงสารครูแก้วไม่รู้จะทำยังไงกับความรักนี้สุดท้ายแล้วนะคะฝากเพลงด้วยแล้วกันนะคะ
สักนิดสักนิด
สักนิดเหรอ หากเมื่อสุดท้ายถึงหากสุดใจ บอกกับตัวเองว่าควรตัดใจให้ได้ เจ็บเพราะลืม จบเพราะยอมแพ้ให้เขาได้เฮ็ดหน้าที่ต่อไป พอแล้ว
จบแล้ว
อันนี้เพลงชื่ออะไรคะ
อ่ะอันนี้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์หมอปลาวาฬนะคะ ชื่อเพลงว่าฮักมือสุดท้ายนะคะ
ให้เลือกระหว่างครูแก้วกับหมอปลาวาฬเลือกทีมไหนคะ เลือกยากไหม
ยากด้วยนี่
เลือกยากอยู่ ถ้าให้เลือกก็ขอเลือกเป็นหมอปลาวาฬแล้วกันค่ะ ซึ้งอ่ะมันอินไงเราอินไง ถึงเราไม่อกหักแต่เราก็รู้สึกว่าเราอกหัก <laughs> ที่หมอปลาวาฬค่ะ
อินไปด้วยเลยเป็นเราแล้วทีนี้
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สครับ
แก้มค่ะเฮ้ยเขาก็รู้แล้วแหละ มาเราก็จะมาบอกความรู้สึกไหม
ครับผม
ของแก้มก่อนแล้วกันก็แบบเป็นภาพยนตร์ที่แบบครบรสเนาะมีทั้งเศร้าเศร้าก็เศร้าสุด ตลกก็ตลกสุดเหมือนกันแบบมันดีอ่ะมันกลมกล่อมมาลงตัวมากชอบ
ครับผมผมชอบมืดครับมืดเล่นดีมากเลยครับ มีทุกรสชาติเลยครับผมไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าจะเก่งหรือจะเท่หรือว่าจะหล่อแต่ก็โคตรเท่เลยครับเล่นดีที่สุดเลยครับในเรื่องนี้เพราะว่าครับ
เออระหว่างครูแก้วกับหมอปลาวาฬสำหรับแก้มแก้มเลือกครูแก้ว เพราะว่าครูแก้วก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็มาก่อนด้วยเออถ้าตามความถูกต้องก็คือครูแก้วเนาะเลือกครูแก้วแล้วกันค่ะ
ครับผมก็เลือกครูแก้วครับผมเพราะว่าคนที่อยู่ด้วยกับเราตลอดเราจะทิ้งเขาไปง่าย ๆ มันก็ไม่ใช่นะผมเลือกครูแก้วครับ นี่
ใช่ฝากหนังเขาอยู่เราไม่ต้องฝากเราจะให้เขาฝากเอง
อ่าโอเค
มา
ขอบคุณค่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ยัง
รู้สึกยังไงคะกับหนังที่ตัวเองเล่นไปเมื่อกี้
เขินมากเลยค่ะ เห็นหน้าตัวเองใหญ่เต็มจอเลยเมื่อกี้ก็ดีใจที่ตัวเองเออก็เล่นดีนี่หว่า ค่ะร้องไห้ทั้งเรื่องเลยฝากติดตามเลยนะคะทุกคนตั้งใจมากๆเลยค่ะ
เลือกใครระหว่างทีมครูแก้วกับทีมหมอปลาวาฬ
ก็ต้องทีมหมอปลาวาฬสิคะ
เลือกเจ้าของ
ก็ต้องเลือกตัวเองสิ
เพราะอะไรคะ
ก็เพราะว่าเป็นตัวเอง ไม่หมอปลาวาฬเขาก็ยังไงน่าสงสารเนาะแบบต้องติดตามเออฝากด้วยนะคะหมอปลาวาฬนะคะสิบมีนานี้เข้าแล้วนะคะทุกคนทุกโรงภาพยนตร์เลยนะคะตั้งใจเล่นมากๆนักแสดงทุกคนคือแบบเล่นดีกันทุกคนเลยนะคะได้น้ำตาท่วมจอแน่นอนเตรียมทิชชู่แล้วก็ภาชนะไปด้วยคนละผืนนะคะฝากด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สาธุค่ะ
สวัสดีครับผม
ทีมครูแก้วกับทีมหมอปลาวาฬเลือกทีมไหน
เราเป็นครูแก้วเราก็ต้องทีมครูแก้วเราต้องหาคนเยียวยาจิตใจเราเหมือนกันเออเราก็เจ็บแต่เราแบบเราเจ็บแต่เราต้องเก็บอ่ะ
อยู่เทิงเวทีอยู่คือบ่ตอบดีวันนี้
อยู่ทั้งเวทีเลยคือบอกเลยค่ะ
อ่ะอืมเอออืมอยู่ขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมให้กับทุกคนที่ยังบ่มาเบิ่งครับ
เรื่องเนี้ย เรียกว่าต้องเป็นโตด้วยที่ฝากเพราะว่าโตเฉิดฉายมากเลยนะในหนัง
กะมืดเล่นดีมากครับมืดหล่อมากต้องมาดูไม่มาดูนี่พลาดนะ
อันนี้ความจริงอันนี้จริงๆคือเขาแบบเฉิดฉายมากเขาโตเป็นหนุ่มนะคะใน
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าโบดีมากเลย
ก็ฝากมาดูนะคะหมอปลาวาฬวันที่สิบมีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ
ขอบคุณครับก็ได้เห็นความคิดเห็นของแต่ละคนเลยนะครับผมที่ได้เบิ่งหนังมื้อนี้ครับผมถ้าผู้ใดยังบ่ได้มาเบิ่งถือว่าพลาดแฮง
จริงๆเป็นหนังที่แบบควรค่าแก่การมาดูจริงๆมันครบทุกรส มันสอนอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ
อืม
มีสาระมากขึ้นนะสำหรับสำหรับแก้มอ่ะ
แมนแมนขอฝากหนังเรื่องนี้ไปอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนเลยนะครับผมเพราะว่า
ปิดคลิป
อะไรเนี่ยอ่ามา
แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า
หนังเรื่องหมอปลาวาฬ
ทางนี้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 
แหมไม่ทักกันเลย
ค่ะปิดคลิปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย เอออย่างนี้ง่ายๆไป
ฮะ
เอออย่างนี้แหละ
เออ ไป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 สัตว์ไป